ส่วนคดีที่ตำรวจสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง บุกเข้าไปช่วยเหลือเด็กหญิงสาวอายุ สิบเจ็ด ปี ภายในห้องพักในพื้นที่ทุ่งสองห้อง หลังจากที่น้องสาวออกมาขอความช่วยเหลือนะครับว่าพี่สาวนั้นถูกพ่อกักขังหน่วงเหนี่ยวและล่วงละเมิดทางเพศมานานหลายปี ตำรวจเองนะครับก็พบทั้งคลิปวิดีโอที่พ่อนี่ถ่ายเก็บไว้ และล่าสุดนั้นตำรวจก็คุมตัวพ่อไปฝากขังต่อศาลและคัดค้านการประกันตัวครับ โดยขณะที่ตำรวจสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง เข้าไปจับกลุ่มตัวพ่อที่ตกเป็นผู้ต้องหารายนี้นะครับและสอบปากคำโดยยอมรับแค่ว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวและถ่ายคลิปบุตรสาวแต่ปฏิเสธเรื่องของการข่มขืนกระทำชำเราครับแต่ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานได้ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องดำเนินคดีโดยได้ถูกคุมตัวไปฝากขังพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว ขณะที่จากการสอบถามเพื่อนบ้านและก็ญาติของผู้ต้องหาต่างก็บอกว่าตกใจไม่คาดคิดนะครับว่าผู้ก่อเหตุจะกระทำกับลูกของตัวเองเพราะที่ผ่านมานั้นไม่พบว่ามีพฤติกรรมกักขังหรือว่ากระทำต่อลูกสาวและเห็นว่าเป็นคนตั้งใจทำงานและเลี้ยงลูกอย่างดีสำหรับผู้ต้องหานะครับพักอยู่ในห้องพักเนี่ยกับลูกสาวสองคนและลูกชายอีกหนึ่งคนรวมเป็นสี่คนโดยพนักงานรักษาความปลอดภัยของหอพักให้ข้อมูลแบบนี้ครับว่าผู้ต้องหานั้นติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ภายในห้องเพื่อติดตามพฤติกรรมของลูกสาวเนื่องจากช่วงเวลากลางวันนั้นต้องออกไปทำงานครับ